ฉันชื่อแนน เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้ไม่นาน เงินเดือนพอใช้ แต่ก็ยังไม่พอจะเช่าคอนโดหรูๆได้ เลยเลือกห้องเช่าเล็กๆ ปลายซอยแห่งหนึ่ง เพราะราคาถูกและเดินไปทำงานได้ วันแรกที่เข้าอยู่ เจ้าของหอเป็นป้าคนหนึ่ง อายุราวห้าสิบกว่าๆ แกพูดแค่สั้นๆว่า ห้องนี้ว่างมานานแล้วนะหนู อยู่ได้ก็อยู่ไป แต่ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน อย่าเปิดประตูออกมาดูละกัน ฉันได้แต่หัวเราะเบาๆ คิดว่าแกคงพูดแหย่เล่น วันแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากเสียงหมาเห่ากับเสียงลมตีหน้าต่าง พอผ่านไปได้สามวัน ทุกอย่างเริ่มแปลก ตีสองของคืนหนึ่ง ฉันตื่นเพราะได้ยินเสียง กุก กัก กุก กัก เหมือนคนเดินลากเท้าอยู่หน้าห้อง เสียงมันช้าๆ หนักๆ เหมือนคนใส่รองเท้าเปียกน้ำ ฉันแนบหูฟังกับประตู ได้ยินเสียงหอบแผ่วๆ คล้ายเสียงคนแก่กำลังหายใจติดขัด ใครน่ะ ฉันถามเสียงสั่น แต่จู่ๆ ก็มีเสียง เคาะ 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 ดังขึ้นช้าๆที่ประตูห้อง ฉันรีบคว้าโทรศัพท์มาเปิดไฟ แต่ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ ก่อนจะดับทั้งดวง เหลือแค่แสงจากจอโทรศัพท์ที่ส่องให้เห็นเงาดำยาวเหยียดสะท้อนอยู่ตรงใต้ประตู เช้าวันต่อมา ฉันถามป้าเจ้าของหอว่า เมื่อคืนมีใครเดินผ่านหน้าห้องฉันหรือเปล่า แกมองหน้าฉันนิ่ง แล้วพูดช้าๆว่า ไม่มีใครอยู่แถวนั้นหรอกหนู ห้องข้างๆที่ติดกับเธอน่ะ ปิดไว้ตั้งแต่คนเก่าผูกคอตายเมื่อปีที่แล้ว หลังจากวันที่ป้าบอกว่าห้องข้างๆเคยมีคนผูกคอตาย ฉันก็เริ่มอยู่แบบหวาดระแวงเล็กๆ แต่ก็ยังฝืนอยู่ต่อ เพราะเพิ่งจ่ายค่าเช่าไปเต็มเดือน คืนนั้นฝนตกหนัก ลมแรงจนหน้าต่างสั่น ฉันเปิดเพลงเบาๆ พยายามกลบเสียงฟ้าร้อง แต่พอถึงประมาณตีหนึ่ง เสียงนั้นกลับมาจนได้ กุก กัก กุก กัก คราวนี้ไม่ใช่แค่เดิน ฉันได้ยินเสียงเหมือนบางอย่างถูกลากไปบนพื้น แล้วก็ตามด้วยเสียงเคาะเบาๆที่กำแพงห้องข้างๆ สามครั้ง ช้าๆ และสม่ำเสมอ เคาะ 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 ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกขนทั้งตัวลุกขึ้นมาทันที อย่าคิดมาก แค่เสียงลม เสียงฝน ฉันพยายามบอกตัวเอง แต่พอก้มมองพื้นใกล้ผนังด้านนั้น กลับเห็นน้ำสีดำขุ่นๆ ไหลซึมออกมาจากรอยแตกของกำแพง มันมีกลิ่นเหม็นเน่าปนสนิม เหมือนกลิ่นเลือดเก่าๆ ฉันตกใจ รีบเอาผ้ามาเช็ด แต่เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หาย กลับยิ่งมีมากขึ้น เหมือนมีคนเทน้ำจากอีกฝั่ง จนถึงประมาณตีสาม จู่ๆเสียงเคาะก็หยุด แทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา ฟังไม่ชัดนัก แต่ฉันแน่ใจว่ามันพูดว่า ช่วย ฉัน ด้วย ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรง มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ แต่เมื่อฉันแนบหูเข้ากับกำแพงเพื่อฟังให้ชัด เสียงนั้นกลับหัวเราะเบาๆ เหมือนเด็กผู้หญิง <laughs> อยู่ด้วยกันสิ แนน ฉันสะดุ้งสุดตัว เพราะฉันไม่เคยบอกชื่อให้ใครในหอรู้เลยว่า ฉันชื่อแนน หลังจากคืนนั้น ฉันแทบไม่ได้นอนเลย เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงยังวนเวียนอยู่ในหัว อยู่ด้วยกันสิ แนน ประโยคสั้นๆที่ฟังดูเหมือนอ้อนวอน แต่กลับทำให้รู้สึกเย็นเฉียบจนขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง รุ่งเช้า ฉันไปถามป้าเจ้าของหออีกครั้ง ป้าคะ ห้องข้างๆมีใครเคยอยู่ก่อนหน้านั้นหรือคะ ป้ามองหน้าฉันนิ่ง แล้วพูดช้าๆว่า เป็นแม่ลูกคู่หนึ่ง แม่เขาทำงานกลางคืน ส่วนลูกสาวอายุไม่ถึงสิบขวบ วันหนึ่งแม่เขากลับมาช้า เจอลูกผูกคอตายอยู่ในห้อง หลังจากนั้นแม่ก็หายไปเลย ไม่มีใครเจออีกเลย ฉันใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เด็กผู้หญิงนั่นเหรอ เหมือนเสียงที่ฉันได้ยินเมื่อคืนเป๊ะเลย คืนนั้นฉันพยายามไม่สนใจอะไรอีก นั่งทำงานบนโต๊ะหน้ากระจกเล็กๆที่ติดผนัง แต่ในขณะที่ฉันก้มหน้าพิมพ์งาน จู่ๆฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครสักคนยืนอยู่ด้านหลังฉัน ฉันเงยหน้ามองในกระจก เห็นเงาของเด็กผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ด้านหลังฉันจริงๆ เธอสวมชุดนักเรียนเก่าๆ สีซีด มีรอยช้ำรอบคอ ฉันหันกลับไปมองทันที ไม่มีใคร แต่พอหันกลับมาที่กระจก เธอยังอยู่ตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเหงือกดำๆกับฟันที่หลุดไปครึ่งปาก อยู่ด้วยกันสิ แนน เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ฉันสะดุ้งสิบตัวจนกระจกตกแตกกระจาย ในเศษกระจกที่กระเด็นเต็มพื้น ฉันเห็นเงาเด็กคนนั้นยืนยิ้มอยู่ในทุกชิ้น ฉันวิ่งออกจากห้องไปทั้งชุดนอน ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง หลังจากคืนที่ฉันหนีออกจากห้องเช่านั้น ฉันไปพักกับเพื่อนชื่อพิมพ์ที่คอนโดอีกฝั่งเมือง เธอถามฉันหลายครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันพูดได้แค่สั้นๆว่า มีคนตามมา ฉันพยายามทำใจให้ลืมทุกอย่าง แต่พอถึงคืนที่สาม โทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลกๆ ไม่ขึ้นชื่อ ไม่มีรหัสต้นทาง แนน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกชื่อฉันเบาๆ ฉันแทบทำโทรศัพท์หล่น เสียงนั้น เสียงเดียวกันในห้องเช่า ฉันรีบวางสาย แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา มีข้อความเด้งขึ้นมาทันที ทำไมหนีล่ะ อยู่ด้วยกันสิ ฉันลบทิ้ง ปิดเครื่อง ห่มผ้าแล้วนอนพยายามไม่คิดอะไร แต่ในความมืด ฉันได้ยินเสียง ติง ติง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ที่ฉันปิดเครื่องไปแล้ว ฉันหยิบขึ้นมาดู หน้าจอเปิดเอง มีวิดีโอคอลจากเบอร์เดิม ภาพบนจอคือห้องเช่าของฉัน ในภาพนั้นมีกระจกแตกอยู่บนพื้น แล้วเงาเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนกำลังนั่งกอดเขามองกล้อง ช้าๆ เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้ม กลับมานะ แนน จู่ๆไฟในห้องก็ดับ เสียงลมหายใจแผ่วๆ ดังอยู่ข้างหู ฉันหันไปทางหน้าต่าง เห็นเงาเด็กคนนั้นสะท้อนอยู่บนกระจกบานเล็ก เธอยืนอยู่ข้างหลังฉันอีกครั้ง ฉันกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป รุ่งเช้า พิมพ์เปิดประตูเข้ามา เพราะฉันไม่ยอมเปิดทั้งคืน เธอเจอฉันนอนหมดสติอยู่ข้างโทรศัพท์ หน้าจอยังคงเปิดอยู่ ภาพสุดท้ายในกล้องคือเด็กผู้หญิงยิ้มให้ ก่อนสัญญาณจะดับ หลังจากวันนั้น ฉันย้ายเมืองไม่กลับไปที่ซอยนั้นอีกเลย แต่บางคืน ฉันยังได้ยินเสียงแจ้งเตือน ติ๊ง จากโทรศัพท์ แม้ฉันจะปิดเครื่องไว้ก็ตาม